วันนี้คิมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับกับแบรนด์ยาง 3 แบรนด์ที่น่าใช้นะครับสำหรับยางขอบ 16 นะครับก็นี่นะครับ Michelin Primacy 5 นะครับ Davanti DX390 แล้วก็ Goodyear Assurance MaxGuard นะครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเดี๋ยวคิมจะมาเปรียบเทียบสติกเกอร์ข้างยางให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันรีดน้ำแล้วก็เรื่องเสียงนะครับเป็นยังไงบ้างและอีกอันนึงครับหน้ายางที่สัมผัสกับพื้นถนนทั้ง 3 แบรนด์เนี้ยในไซส์เดียวกันแตกต่างกันยังไงติดตามนะครับแบรนด์ที่1นะครับแบรนด์นี้เลยครับพรีเมียมสุดๆนะครับแล้วก็ราคาก็พรีเมียมด้วยนะครับของ Michelin Primacy 5 นะครับ 215 60 16 รุ่นนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันได้เกรด B เลยโอ้โหตัวท็อปสุดๆแล้วเบรกบนถนนเปียกเกรด A เสียงได้อยู่ที่ 70 เดซิเบลครับฟิงแล้วเราลองมาดูครับว่าหน้ายางจริงๆที่สัมผัสกับพื้นถนนเท่าไหร่ นี่เราลอง วัดกันเลย หน้ายางทั้งหมดเนี่ย 18.5 นะเกือบ 19 เซนนะ 2.5 2.5 2.5 3 เซนรวมกันเป็น 7.5 บวก 6 เป็น 13.5 นะครับก็ถือว่าเยอะหน้ายางสัมผัสพื้นถนนเนี่ยเยอะแต่ร่องรีดน้ำก็คือใหญ่มากนะครับผมแบรนด์ที่ 2 ครับเป็นเกรดคุณภาพนะครับของทาง Tiresbid เราก็คือ Goodyear Assurance MaxGuard นะครับรุ่นนี้ก็ค่อนข้างนิยมมากๆนะครับนี่ประหยัดน้ำมันได้เกรด C น้อยกว่ามิชลินนิดนึงนะ เบรกบนถนนเปียกได้เกรด B ก็น้อยกว่ามิชลินนิดนึงนะเสียง 70 เดซิเบลเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเฮ้ยคุณภาพอาจจะ drop ลงมาแต่ว่าราคามันก็ดีกว่าหน้าสัมผัสพื้นถนนนี่เรามาลองวัดกันดู 18 เซน ก็ถือว่าจริงๆมันน้อยกว่ามิชลินนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าสัมผัสถนนเนี่ยนี่ ที่เป็นเนื้อสัมผัสตัดลบกับร่องรีดน้ำไปนะ 3.5 2 2 2 3.5 นะรวมทั้งหมดเนี่ยก็ 13 เซนนะเอาจริงๆนะพื้นที่ผิวสัมผัสกู๊ดเยียร์ดีกว่ามิชลินนะแต่ว่าร่องรีดน้ำก็จะเล็กกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องรีดน้ำเอาจริงๆนะผมว่าก็น่าจะ drop ตามสติ๊กเกอร์เปรียบเทียบกับมิชลินนะครับแล้วแบรนด์สุดท้ายครับแบรนด์ที่ 3 แบรนด์ Davanti รุ่น DX390 นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่จากประเทศอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาย่อมเยาแล้วก็สมรรถนะเนี่ยเกินคุ้มเกินราคานะครับผมนี่ ประหยัดน้ำมันได้เกรด C ถ้าเทียบกัน3แบรนด์เนี่ยตัวเนี้ยเทียบเท่ากับ Goodyear นะครับส่วนเรื่องเบรกบนถนนเปียกได้เกรด B เทียบเท่ากับ Goodyear เหมือนกัน เรื่องเสียง 68 เดซิเบลแปลว่า Davanti เนี่ยถ้าเทียบ3รุ่นคือเสียงเงียบที่สุดนะนี่ อยู่ที่ 18 เซนนะด้านข้าง 3.5 3.5 อันนี้ 2 7 บวก 6 13 เดี๋ยวคิมจะขึ้นตารางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ประหยัดน้ำมันเบรกบนถนนเปียกเสียงแล้วก็ขนาดหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนนะครับยังไงนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาซื้อยางที่ Tiresbid ของเราได้นะครับเข้าไปเลือกกันได้เลยครับ3แบรนด์นี้ไม่ต้องคิดมากครับ